จากเด็กวัดสู่ธุรกิจหมื่นล้าน สมยศ ชวลิตเจ้าของจิ๊บคอมพิวเตอร์ ชีวิตเริ่มต้นจากความไม่มีที่บ้านยากจนสุดๆ ต้องมาเป็นเด็กวัดชกมวยหาเงินเรียน บางวันไม่มีเงินซื้อข้าวกลางวันพอจบมัธยมแล้วเรียนต่อด้านคอมพิวเตอร์จากม.รามคำแหง แล้วก็เริ่มต้นเป็นมนุษย์เงินเดือนในธนาคารแห่งหนึ่งในงานด้านคอมพิวเตอร์ ต่อจากนั้นเขาลาออกจากธนาคารแล้วมาเริ่มต้นธุรกิจร้านขายคอมพิวเตอร์ เป็นห้องเช่าเล็กๆที่เซียร์รังสิตโดยเงินทุน สองแสน บาท ผ่านไป ยี่สิบสาม ปี โดยความกล้าคิดกล้าเสี่ยง และการมองหาและคว้าโอกาสทำให้เงินทุน สองแสน บาทในวันนั้นกลายเป็นหมื่นล้านในปัจจุบัน เรื่องราวของคุณสมยศบอกเราว่า คนทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ทุกคน ถ้าหากกล้าคิดกล้าเสี่ยง มองหาและคว้าโอกาส และนี่คือ